สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอ้าววันนี้ผมมาค้นพระนะท่านผู้ชมนะ มีใบสั่งมานะท่านผู้ชมพอดีเขาเห็นอยู่ในคลิปผมนะ เห็นอยู่ในคลิปก็มีใบสั่งผมมาแล้วนี่ครับการวัดดวงก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่าหาองค์นี้ให้หน่อยพี่ในผ้าขาวนี่ครับองค์นี้โอ้พระสมเด็จนี่หายากนะครับเพราะว่าพิมพ์เหมือนกันนะนะครับที่สำคัญผมก็ต้องหาให้ตรงปกนะไม่ตรงปกไม่ได้นะเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดนะครับ ถ้าไม่เห็นองค์นี้ก็ได้ครับนี่องค์นี้นะครับเดี๋ยวผมมาค้นหาให้นะครับ ก็น่าจะไม่เกินความสามารถละอยู่ในนี้แหละครับตัวเลขที่ให้ไปในเบาหวิวเลย แล้วก็อันนี้อีกท่านหนึ่งนะเมื่อกี้เมื่อกี้ท่านหนึ่งอันนี้อีกท่านหนึ่ง ทักครับพี่องค์นี้ยังอยู่ไหมครับองค์นี้องค์นี้น่าจะหาไม่ยากนะเพราะรูปรูปทรงจะไม่เหมือนพระสมเด็จนะครับ อ่า ก็จะมีพี่อีกท่านหนึ่งนะครับนี่ครับอ๋อพี่ท่านนี้หาหาแพะนะครับหาแพะก็ไม่น่าจะยากนะอ่าโอเคนะเดี๋ยวผมไปเอาแพะมาก่อนแพะนะท่านผู้ชมนะ นะครับนี่ครับ แพะนี่มีอยู่ตัวเดียวแหละนะครับนี่นี่แหละนะ เนี่ยได้แพะมาแล้วไอเป็น เป็นแพะหนักนะเป็นโลหะนะครับโลหะเก่าๆตรงปกแน่นอนครับพี่ตอนแรกเขาพี่เขาบอกว่า จะโอนมาอีกช่วงสิ้นเดือนหรืออะไรเนี่ยแต่ว่าพี่เขาบอกทนไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมขอโอนเข้ามาดีกว่าคิดถึงแพะองค์นี้ละเออคิดคิดถึงแพะตัวนี้ละ อันนี้เขียวปีเลยนะท่านผู้ชมนะผมไม่ทราบที่จริงๆนะได้เสียอยู่แล้วนะครับผมตรงปกแล้วเนี่ยหนึ่งรายการแล้ว นี่งานผมจบหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่มีการส่งภาพเพิ่มเติมนะครับนี่พี่ที่ซื้อขายกับผมทั้งสามท่านเนี่ยเป็นลูกค้าประจำผมนะครับเขาเคยซื้อไปหลายครั้งแล้วทั้งบางท่านก็แบบแบบชอบว่าเป็นแบบวัดดวง พระสมเด็จพระไม่รู้ที่บางท่านก็ทั้งประกันพระแท้ก็มีนะแล้วแต่ลูกค้าผมจะมีเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้แพะแพะจบแล้วหนึ่งรายการนะ ทีนี้ก็จะไป เดี๋ยวเอางานง่ายก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวองค์นี้ก่อนองค์นี้องค์นี้องค์ที่เป็นพระนี่ ไอองค์ที่เป็นพระอันนี้ องค์ที่เป็นพระไม่น่าจะหายากหรอกท่านผู้ชมนะครับ ที่เหลือก็จะอยู่นี้ผมต้องเร็วๆหน่อยนะท่านผู้ชมวันนี้นะเพราะว่าไอ ความจำมันจะเต็มนะครับ อ๋อนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่ ให้ดูประมาณนี้พอครับพอเป็นพระวัดดวงนะอ่ะตรงแน่นอนนะผมมีแค่หนึ่งรายการเนี่ย อย่างนี้ก็ตรงตรงปกกันแล้วนี่คือวิธีการซื้อขายนะอันนี้จ่าหน้าซองเรียบร้อยไม่ต้องเป็นห่วงนะไปส่งเร็วอยู่แล้วนะครับ ได้สองรายการแล้วนะครับเดี๋ยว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  รายการนี้ รายการนี้ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอันนี้พี่เขาขอมาแคปมาแบบนี้ อยู่ในผ้าขาวว่าอย่างนั้น นี่นี่องค์นี้จะเป็น เราต้องหาจุดจุดตำหนิของพระสมเด็จก่อนนะครับนี่ องค์นี้จะเป็นลักษณะจุดด้านบนนะเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า <laughs> งงหมดแล้วท่านผู้ชม นี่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  นี่ องค์นี้จะเป็นลักษณะนี้จุดนี้จุดประมาณนี้ จุดด้านบนนะครับ พระเยอะมากท่านผู้ชมนะครับหาไปช่วยกันก่อนใช่องค์นี้ไหม นะครับผมอัดได้ไม่เยอะด้วยท่านผู้ชมนะครับ ต้องหาก่อนนะท่านผู้ชม ไม่ใช่จะหยิบขึ้นมานี่ก่อนนะเดี๋ยวช่วงจังหวะที่หาผมขอต้องมองด้วยสายตาก่อน อันนี้องค์แตกลายงาด้วยมั้งเนี่ยนะครับ องค์แตกลายงาด้วยแหละดูแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะแป๊บๆอ่านี่เจอแล้วองค์แตกลายงาตรงปกแน่นอน อันนี้ตรงปกแน่นอนผมให้ตัวเลขไปเบาอยู่เลยนะอย่างนี้ที่สนามผมกาดได้หลายตังค์นะอ๋อมีรอยซ่อมเก่าด้วยนะพี่นะ ตอนที่พี่แคปมาผมไม่เห็นนะครับมีรอยซ่อมเก่าด้วยนะพี่แต่ว่าพี่เขาก็ไม่ธรรมดาแหละนะแคปมาแบบนี้ก็ตรงแน่นอนด้านบนจะมีจุด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออดีนี่ด้านบนจะมีจุดนะ ด้านบนนี้จะมีจุดแล้วก็จะมีตรงซุ้มนี่จะมีเม็ดเม็ดสักอย่างหนึ่ง นี่ด้านบนมีจุดอ่าตรงซุ้มจะมีเม็ดอ่าเม็ดสีนี้แหละโอเคได้ตรงแล้วตรงแล้วไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาพี่นะครับ ผมนี่ส่งตรงปกอยู่แล้วนะครับใครจะท่วมใครจะอะไรก็สุดแล้วแต่แหละครับ คือโอนยอดมาแล้วนี่ผมก็ทำการค้นให้แหละครับเบาวิวครับถอยหลังนี่ไม่มีเก็บตัวนะถ้าท่วมนี่ก็เอาเรือดำน้ำมาได้เลยนะพี่นะ ถ้าไม่ท่วมก็ไม่เจ็บตัวเยอะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาสององค์ เดี๋ยวสององค์นะเดี๋ยวนะ ขอหาก่อนนะพี่ๆไม่ใช่ว่าอยู่ๆผมจะมานี่นะผมผมเซฟลูกค้านะครับไม่เห็นหน้านะเพราะว่าผมเอาสติกเกอร์เอาอะไรนี่หมดแล้วไป ไปใส่ละท่านผู้ชม นี่บ่ อ่า องค์นี้จะเป็นลักษณะนี้ โอ้งามเลยเนาะพระสมเด็จก็ได้ ใส่ระบาดพี่น้อง องค์นี้บ่ อยู่ในกรอบ โอ้ไม่ใช่เลยเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งก่อนเป็นทรงลักษณะนี้นะ กรอบไปทางไหนเนาะพี่น้อง อยู่ในกรอบต้องหาในกรอบก่อนนะกรอบไม่มีไม่เยอะนะกรอบมีไม่เยอะนะท่านผู้ชม กรอบมีไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่วะ ไม่น่าใช่อ๋อนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ตรงไหม โอ้พี่ท่านนี้ได้ของดีไปเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมได้ได้เนื้อหาดีแบบนี้เนี่ยไปแขวนฉ่ำๆนี่ เขาชอบกันนะท่านผู้ชมแบบนี้นะนี่ อ่ะโอเคตรงปกแน่นอนอ่ะโอเคจบข่าวแล้ว ก็จะมีแพะนะครับ นี่แพะโลหะเก่าๆตรงปกแน่นอนเขียวปีแล้วนะท่านผู้ชมดูดิ นี่ใต้ฐานผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าที่ไหนนะ แล้วก็จะมีองค์นี้นี่ องค์นี้ก็ไม่ทราบที่วัดดวงมาแล้วตรงปกแน่นอนพี่เดี๋ยวลงจากนี้ผมไปส่งให้นะนะครับแล้วก็จะเป็นองค์นี้นะครับพระสมเด็จนะครับ ผมให้ไปพยายามเบาหวิวแต่พี่ๆก็ต้องเหลือค่ากับข้าวให้ผมบ้างนะ อันนี้ตรงแน่นอนพี่ครับไม่ต้องห่วงครับพี่ๆก็ต้องเหลือค่ากับข้าวค่า กาแฟให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่าอย่างนี้นี่ไปสนามผมกาดอยู่แล้วนะท่านผู้ชมกาดสูงเลยนะถ้าผมเอาไปแต่งตัวเอาไว้ในตลับนี่ผมได้หลายตังค์ก็แล้วกันนะอันนี้ก็ถือว่าผมให้สุดทางแล้วแหละเพราะว่าเห็นแก่ว่าพี่ๆเคยซื้อขายกับผมนะแบบนี้มีแต่ลูกค้าเก่าผม ก็พี่ๆก็ทราบดีแบบนี้ผมผมไม่ได้รับประกันนะครับพระแบบนี้ผมไม่ได้รับประกันนะผมจะรับประกันเฉพาะผ้าเหรียญตามคอนเซปต์ผมแหละนะครับอันนี้ก็และต่างคนต่างดูแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่อย่างนี้เอาไปนะท่านผู้ชมเอาว่าไม่มีขาดทุนนะนะตัวเลขที่ผมให้ไปนะจะไปออกต่อหรือจะเอาไปศึกษาก็สุดแล้วแต่ละบางท่านบางบางคนก็ไม่ได้หวังที่จะเอาไปแบบท่วมมิดเลยบางคนเขาก็อยากจะเอาไปศึกษานะนะท่านผู้ชมนะ เอามาดูว่ามีอะไรบ้างดูสัก ได้ดูอีกนิดนึงพี่ๆได้ดูอีกนิดเดียวนะครับ ได้ดูอีกนิดเดียวเด้อพี่ๆนี่พยายามยกขึ้นก่อนนะครับได้แล้วจบข่าวแล้วอันนี้ปิดไว้ก่อนเออโอเคโอเคโอเคปิดไว้ปิดไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรอีกไหม มีนับมีน็อกอีกไหม นี่แหละครับผมก็มาค้นนี่แหละเวลาผมไปเดินตามสนามพระหรือว่าตามตลาดนัดพระเครื่องเวลาผมได้พระวัดดวงพระอะไรมาผมก็จะเอาวางไว้ที่นี่แหละครับเอามากองไว้นี่แหละรวมกันไว้ เผื่อเวลาไปสนามเขาขอเหมาขออะไรถ้าไม่เหมาก็เราขายเป็นองค์ได้หลายตังค์นะครับ แต่ว่าพี่ๆก็เห็นในคลิปก็อยากจะเอาไปดูเนาะพี่ๆเนาะ ไอ้เรื่องไอ้เรื่องแท้เรื่องอะไรคงจะไม่น่าจะแท้หรอกท่านผู้ชมนะ หรือว่าหรือว่าจะมีนับมีนอกอยู่ผมก็ไม่ทราบแหละเนาะท่านผู้ชม แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เขาก็เอาไปศึกษาก็แล้วกันพี่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปกาดเป็นพันเป็นหมื่นเนาะท่านผู้ชม เอาว่าผมให้ไปก็หลักร้อยร้อยต้นๆน่ะนะนะผมไม่นั่นหรอกนะครับท่านผู้ชม พอให้ผมมีค่า เขาเรียกว่าพอให้ผมมีค่ากะปิค่าน้ำปลานะครับ ค่ากาแฟ ค่ากาแฟดำสักถ้วยหนึ่งก็โอเคนะผมจะไปส่งให้ในการไปส่งพระผมนี่ผมจะไปส่งให้พี่ๆในช่วงนั้นนะช่วง สิบห้านาฬิกา สามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเพราะว่าผมเที่ยวไปเที่ยวมานี่รับรองว่าราคานี้ผมให้พี่ๆไม่ได้นะนะครับ ถ้าผมเที่ยวไปเที่ยวมานี่ค่าน้ำมันรถเอาไปรับประทานหมดแหละครับนะพี่ๆนะเราก็สนุกสนานกันไปอย่าไปคิดมากครับผมนี่หมดไปเยอะกับพระนี่นะ หมดไปเยอะกับพระนี่ วันนี้ผมจบภารกิจแล้วโอ้ยคนหายากพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเศร้าแท็กแล้วไม่ใช่ค้นหาง่ายนะท่านผู้ชม ค้นหายากเพราะว่าพระสมเด็จนี่เหมือนกันหมดเลยอ่ะนะพิมพ์เขาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าถ้าเป็นพระที่พิมพ์แปลกๆนี่ก็เนี่ยอย่างเงี้ยค้นหาง่ายเพราะว่าจะไม่ซ้ำกัน นะครับก็จะไม่ซ้ำกันอันนี้ก็เป็นที่ไหนไม่รู้นะครับ อันนี้มันอย่างน้อยๆแน่ๆนี่ โอ้นี่มันอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใดเบิ่งเป็นก็คือสิถ่วมมิดเนาะ อย่างนี้ผมก็ไม่ทราบหรอกท่านผู้ชมนะครับผมไม่ถนัดอยู่แล้ว นะครับผมยังต้องเรียนอีกเยอะนะพระเนื้อดินพระสมเด็จนะ แล้วผมก็ไม่กล้าขายแพงด้วยพระสมเด็จนี่ยกเว้นที่ที่สนามที่สนามก็อย่างมากก็กาดแค่หลักร้อยไปปลายเขาต่อ ร้อยกลางๆก็เอาแล้วท่านผู้ชมนะเป็นเนื้อหาเขาได้ส่องกับตาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมาผีท่านผู้ชมมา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  ทางไหนล่ะ เอาเนี่ยเก่าตัว เดี๋ยวถ้าตัดก็คือตัดนะผมเสร็จภารกิจที่ค้นหาให้แล้ววันนี้ ผมได้เจอแล้วล่ะได้เจอที่ค้นให้ผมแล้วนะครับ นี่นี่นี่โอ้หายากเลยพี่น้องเลย เนาะครับ บางที การซื้อขายนี่พูดง่ายๆมันมันต้องตรงไปตรงมาต้องตรงปกนะท่านผู้ชมนะ ถ้าถ้าไม่ตรงปกนี่ไม่ได้นะเดี๋ยวเข้าใจกันคาดเคลื่อนนะเดี๋ยวหาว่าผมนี่เออเอาไปขายก่อนหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ว่าผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะอย่างนี้นะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นผ้าที่ผมซื้อตามตลาดนัดมาซื้อตามสนามผ้ามานะครับช่วยเพื่อนเขาซื้อมาก็มีนะครับไปเหมามาก็มีนะผมก็เอากองกันไว้ตรงนี้แหละนะครับท่านผู้ชมนะ เอาเหมือนไปพ่อเราไปพี่น้องนะครับเดี๋ยวค่อยเบิ้งอีกเนาะ นี่เนาะพี่น้องหมดเวลาแล้วมั้งผมว่านี่ ทางไหนเนี่ยนะเอา นี่ละเพิ่นอันนี้ เนาะครับเนาะพอแล้วพอแล้วพี่ๆอ่ะ นี่ก็เนื้อหาดีแท้นี่ก็ได้โอเคหล่ะจะเบิ้งคักไหลสมเด็จนี่เขากล้องงามนะครับ อ่าจบภารกิจผมแล้วล่ะจบแล้วล่ะภารกิจผมเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวพี่น้องเห็นอีกบ่ โอ้นี่เป็นอย่างนี้เอาเบิ้งอีกจักหน่อยอ่าโอเคพี่น้องครับทำนี่แหละครับอ่าเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมไปส่งให้นะครับอ่าครบแน่นอนสามท่านสามบานแล้วครับได้ค่ากะปิค่าน้ำปลาผมบ่สวัสดีครับ